ทายบุญเพียรได้เด้อค่ะบุญเพียรเปิดประตูหน้าต่างไว้เบิดค่ะมื้อนี้เปิดประตูหน้าต่างไว้หมดทุกช่อง เพื่อความสำเร็จ ขอเก็บเพิ่มค่ะเก็บค่ะ ขอไล่สดไปน้ำขอกินเตี๋ยวไปน้ำ เพราะว่า เข้าบ้านมื้อนี้บ่ได้อยู่ทงหน้า มาไล่อยู่บ้าน คิดเห็นตะมูคิดฮอดตะมู ยามเช้าๆก็ตื่นฟ้าวตื่นขึ้นเก็บนาทีเยอะๆนะคะ ได้เก็บนาทีหลายๆชั่วโมงหลายๆ เข้ามาทักทายบุญเพียรได้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะบ้าน ก็เลยกินเตี๋ยวไปน้ำพี่น้อง มันบ่เป็นหยังดอกเนาะ คงจะบ่เป็นหยัง จบชั่วโมงไวๆ ทั้งกินเตี๋ยวไปด้วยนะคะกินข้าวไปน้ำกินเตี๋ยวไปน้ำแล้วก็ไล่ หิวข้าวก็หิวอยากไล่ก็อยาก ไปน้ำคงบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ จบชั่วโมงไวๆ ทักทายบุญเพียรได้เด้อค่ะบุญเพียรเปิดประตูหน้าต่างไว้เบิดค่ะมื้อนี้เปิดประตูหน้าต่างไว้หมดทุกช่อง เพื่อความสำเร็จสมนาทีเพิ่ม เก็บสะสมนาทีหกหมื่นนาทีค่ะพี่น้องมาค่ะมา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 กินเตี๋ยวกับบุญเพียรเด้อ สวัสดีค่ะผู้ใดจอบเบิ้งกับเขามาได้เด้อค่ะเด้ออย่าจอบเบิ้งบุญเพียร ขอไล่สดไปน้ำขอกินเตี๋ยวไปน้ำ เพราะว่า เข้าบ้านมื้อนี้บ่ได้อยู่ทงหน้า มาไล่อยู่บ้านโอ้ยเนาะ ชีวิตชาวครีเอเตอร์ เป็นยังสี่ทุกคนบ่ หนึ่งล้านดวงตาเชิญค่ะแม่นผู้ใดเนาะมาจอบเบิ่งบุญเพียรอยู่นี่ พี่น้อง เขาก็หิวอยากไล่ก็อยาก อยากได้หน้าที่ก็อยากได้ อย่าว่ากันเด้อค่ะ ขอเวลาเก็บ เก็บหน้าที่ค่ะเก็บหน้าที่ไปเรื่อยๆ เพราะว่านะ เข้ามาทักทายบุญเพียรได้เด้อค่ะเด้อ ดูแท้ที่ว่าแม่ใหญ่นี่ขึ้นดูแท้ รำคาญแท้อย่าว่าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทุกคนชาวเลี้ยวก็ต้อง หนึ่งล้านดวงตาเชิญค่ะแม่นผู้ใดเนาะมาจอบเบิ่งบุญเพียรอยู่นี่ เชิญเด้อค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ เชิญเข้ามาทักทายได้นะคะอย่าจอบเบิ่งนะคะ พยายามทำคลิปทำอ่าส่ง ไล่สดส่งเพิ่น ต้องให้ได้ครบ จบชั่วโมงไวๆ ให้ครบหกหมื่นนาทีไวๆค่ะพี่น้องป้องไป ภาษีว่าไม่ใช่นี่คือไล่ดุเว้าดุอย่าว่าเด้อค่ะเด้อ จบชั่วโมงไวๆ พยายามทำคลิปทำอ่าส่ง ไลฟ์สดส่งเพิ่น ต้องให้ได้ครบ บุญเพียรแจ่มจันทร์นะคะ ขอเวลาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะในตอนเที่ยงเที่ยงนี้นะคะ บุญเพียรแจ่มจันทร์ยืนยันตัวตน เข้ามาเป็นกำลังใจให้บุญเพียรเนี่ยค่ะบุญเพียรน่ะ กำลังไลฟ์สดเก็บนาทีเก็บเวลาสะสม โอ้ยเนาะ ชีวิตชาวครีเอเตอร์ เป็นยังสี่ทุกคนบ่ มาไลฟ์สด เพื่อสิส่งเพิ่น เฮ็ดงานส่งเพิ่น อย่าว่ากันเด้อค่ะ ขอเวลาเก็บ เก็บหน้าที่ค่ะ เก็บหน้าที่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าหน้า ทักทายบุญเพียรได้เด้อค่ะ บุญเพียรเปิดประตูหน้าต่างไว้เบิดค่ะมื้อนี้ เปิดประตูหน้าต่างไว้หมดทุกช่อง เพื่อความสำเร็จ โอ้ยเนาะ ชีวิตชาวครีเอเตอร์ เป็นจั่งซี้ทุกคนบ่ ช่วงนี้กำลังเร่งรีบเนาะค่ะเนาะกำลังเร่งเร่งรีบกัน ต่างคนต่างเร่งรีบได้ครบจบนาทีไวๆ